อ่ะมากันต่อเลยคุณผู้ชมนะฮะข่าวของใครเอ่ย
เดี๋ยว เราไปดูผู้จัดการของคุณนก อุษณีย์มาดีกว่าคุณแม่
ผู้จัดการนก อุษณีย์และก็อดีตผู้จัดการของ จั๊กจั่น
อ่านั่นค่ะ
ซึ่งก็เป็นเรื่องฟ้องร้องกันติดตามมาหลายวันแล้วอืม
ใช่ครับ ใช่ครับก็ล่าสุดออกมาพูดถึงว่าภายหลังการฟ้องร้องเนี่ยก็งงตอนแรกเมื่อวานพูดว่างงเหมือนกันว่าทำไมโดนฟ้อง
นะฮะ ฮะ
ทนายนิด้าบอกงงใช่ไหม
ค่ะ
ไหนๆก็งงชี้แจงหน่อยว่าทำไมโดนฟ้องสิบล้าน
อืม อ่า
ออกมาพูดเลยจะได้ไม่ต้องงงนะฮะจะได้ต้องไปยืนงงกันเพราะทนายนิด้าเองเนี่ยพร้อมด้วยคุณปุ๊กเนี่ยคนดังในโลกออนไลน์ด้วยนะครับก็ได้ไขข้อข้องใจในคลับเฮาส์นะฮะถึงเหตุผลที่คุณนก
อ่า
อุษณีย์เนี่ยถูกฟ้องบอกว่าข้อแรกเลยคนที่ฟ้องไม่ใช่คุณจักรจันทร์
อืม
คือคุณเควัฒนา
ฮะ
เพราะได้รับความเสียหายชัดเจนจากการกระทำของคุณนกแต่ไม่ได้รับการเยียวยาทั้งที่มีโอกาสมากมาย
ฮะ อ่า
สอง การไปออกรายการสัมภาษณ์นะครับเหมือนเป็นการขอโทษแบบ
อ่า อ่า
save ตัวเอง
อ่าฮะ
นะฮะไม่ได้จริงใจหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจไม่ได้ทำให้สถานการณ์มันดีขึ้น
ฮะ ฮะ
ซึ่งศาลดูออกว่าสำนึกผิดจริงหรือเปล่า
ฮะ
ข้อสามครับทั้งประเทศเขารู้หมดแล้วนะฮะว่าเรื่องทั้งหมดตาลเนี่ยเรื่องของตาลโลกใบที่หนึ่งเนี่ย
อ่าฮะ
มันเป็นเรื่องโกหกแต่คุณนกก็ยังเชื่อยังโลกสวยอยู่ก็ต้องไปดูว่านกจะเขาเรียกว่าไปสวยโลกสวยอยู่หน้าศาลหรือเปล่า
ฮะ ฮะ
อันนี้ทนายนิด้าโพสต์ออกมา
ฮะ
คราวนี้เองเนี่ยอีกด้านหนึ่งด้านของผู้จัดการส่วนตัวของคุณนก อุษณีย์ก็บอกว่านะคุณนกเนี่ยไม่ได้ตื่นเต้นไม่ได้เครียดอะไรนะฮะแต่รอดูท่าทีว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าก็คุยกับนกตั้งแต่เมื่อวานและก็ยังเฉยๆอยู่นกเองเนี่ยไม่ได้ขอโทษคุณเคเขาก็ตั้งใจจะขอโทษคุณจักรจันทร์แต่ตอนนี้นกก็อยู่เฉยๆแต่ต้องคงจะต้องมีการเตรียมความพร้อมไว้ในส่วนหนึ่งแต่ก็ยังไม่รู้ไงคุณแม่
อืม ฮะ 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 อืม ฮะ
ว่าไอ้ที่ฟ้องมาเนี่ยจะต้องเจออะไรบ้างแต่แน่นอนมันก็ต้องเจอหนักอยู่แล้ว
อ่าฮะ ฮะ
สิ่งที่เขาขอโทษคุณจักรจันทร์ก็ขอโทษแล้วส่วนเรื่องที่คุณเคจะฟ้องก็ฟ้องมาส่วนเรื่องเตรียมทนายทงทนทนายต่างๆเนี่ยก็ขอดูก่อนว่าจะโดนฟ้องเรื่องอะไรแล้วแม่ยังงงอยู่หรอว่าจะโดนฟ้องเรื่องอะไร
ฮะ อืม ไม่ไม่เขาก็ต้องไม่ได้มันเพราะว่าไอ้เขาเรียกว่าหมาย หมายศาลยังไม่ไปติดที่
ยังไม่รู้ใช่ไหม
ยังไม่ได้ไปใช่ยังไม่ได้ไปติดที่หน้าบ้าน
อ่า อ่า
เวลามีหมายศาลหรือตาต้องให้ศาลเนี่ยรับประทับรับฟ้องก่อน
อืม
เวลาคนเราจะไปฟ้องเนี่ยไม่ใช่มันมันมันต้องไปดูว่าแจ้งความหรือว่าไปฟ้องฟ้องที่ศาล
อ่า
ถ้าแจ้งความก็จะช้าหน่อย
ครับ
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าหมายศาลเนี่ยก็ทางเคเนี่ยก็ต้องไปที่ศาล
อืม
นะฮะแล้วก็ให้ศาลประทับรับฟ้องเมื่อเมื่อศาลประทับรับฟ้องเรียบร้อยแล้วเนี่ยศาลก็จะมีหมายเนี่ยไปที่ที่อยู่ของอาอาบีแล้วก็นก
อืม
อุษณีย์แล้วก็มีคนชื่อแป้งหนึ่งคนนี่นะฮะ
ครับ อืม
แล้วก็เนี่ยเขาไปติดที่หน้าบ้าน
ครับ
แล้วพอติดเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะบรรยายการฟ้องมาว่าฟ้องเรื่องมีอะไรบ้างหลักฐานมีอะไรบ้างเขาจะให้เห็นหมดเลยแล้วก็เขาจะมีวันนัดว่าให้ไปศาลวันที่เท่าไหร่อะไรยังไงแล้วก็
อืม ครับ
ในช่วงเวลานั้นเนี่ยพอได้เสร็จปั๊บเนี่ยทางทางทางจำเลยเนี่ยนะคะก็ต้องไปเตรียมทนายความเพราะว่าตรงนี้มันเป็นเอกสารซึ่งต้องให้ทนายความเป็นคนตีความเป็นคนอ่านให้ทนายความก็จะบอกว่าวันที่เท่านี้เท่านี้เท่านี้สะดวกไปไหมถ้าไม่สะดวกก็ขอเลื่อนนัดศาลไปก่อน
อืม อ่า อืม อืม อ่าครับ
นู่นนี่นั่นเพื่อเตรียมหลักฐานให้พร้อมมากกว่านี้แต่ถ้าสะดวกก็ไปได้เลย
เออ ตามนัด
ตามนัดนะฮะนั่นแหละค่ะก็จะเป็นการไต่ไต่สวนมูลฟ้อง
ก็คือหลักๆคือ สิ่งที่ผู้จัดการคุณนพพูดมาตอนนี้ก็คือรออย่างเดียวคือถ้ามีหมายศาลมาหน้าบ้านเมื่อไหร่ก็ค่อยมีการเตรียมตัวกันเมื่อนั้นถูกไหมคุณแม่
อ่า มันมีหมายศาลแต่เราไม่แน่ใจว่าจักจักจั่นเนี่ยเขาแจ้งความดำเนินคดีหรือว่าเขาฟ้องศาล
อ่า อืม
แต่ถ้าบอกว่าสิบล้านพี่ไม่แน่ใจแต่เห็นเขาไปโรงพัก
ครับ
พอไปโรงพักถ้าไปโรงพักนี่ก็เป็นการจำแจ้งความดำเนินคดีซึ่งมันจะช้า
อือฮึ
แต่ว่าคดีเนี่ยคงไม่ช้าเพราะว่าเป็นคดีของคนดัง
อืม ครับ
มันก็จะไวนิดนึงแล้วมันออกสื่อ
อืม
นะฮะเราก็ไม่แน่ใจแล้วเขาบอกว่าดำเนินคดีจนถึงที่สุดก็คือหมายความว่าเวลาเราไปแจ้งความกับตำรวจเนี่ยเราต้องบอกด้วยนะคะว่าดำเนินคดีจนถึงที่สุดหรือแค่ลงบันทึกประจำวันเพื่อไว้เป็นหลักฐาน
ครับ เออ
เออไม่ใช่มาถึงตำรวจเขาจะมาทำให้เราหมดทุกอย่างไม่ใช่นะฮะ
ครับ
เราต้องบอกเจ้าหน้าที่ด้วย
เออ
สมมติว่าคดีเนี้ยเราจะเอามันขึ้นศาลเอามันติดคุกเนี่ยเราต้องบอกตำรวจว่าดำเนินคดีจนถึงที่สุด
เออ เออถึงจะไปจุดจบที่ศาล
อืม อ่ะไม่ใช่
หรือยังไงคุณแม่
ไม่ใช่ครับจุดจบเนี่ยเขาจะอยู่ที่ตำรวจเขาก็จะเรียกมาคุยก่อนถ้าเป็นคดีหมิ่นประมาท
อ่า อ่าอ่าอ่าครับ
เพราะว่าเขาก็ต้องรู้ว่าศาลเนี่ยท่านทำงานเยอะ
อืม
วันวันหนึ่งศาลนี่ว่าว่าความคดีเป็นหมื่นเป็นแสนคดีอันนี้พี่เต๋าไม่ได้โกหกนะฮะเป็นหมื่นเป็นแสนคดีคดียาคดีนู่นคดีนี้แล้วก็โรงพักแต่ละโรงพักทำคดีตำรวจแต่ละคนเนี่ยทำเป็นแสนแสนคดีนะฮะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ อืม อืมอ๋อ
เขาก็ต้องรอตามคิวค่ะอืมนะฮะ
ครับ ใช้เวลานะแม่เนาะ
ถูกต้องค่ะ
ศาลทำงานเยอะนะฮะ
ศาลอาจจะไวกว่าตำรวจ
อ่า
แต่ว่าถ้าเราฟ้องสิบล้านเนี่ยเราก็ต้องมีเงินไปวางวางศาล
ครับ
ว่าวางเท่าไหร่ถ้าสิบล้านก็อาจต้องวางหลายแสนอื
อืม
มนะฮะ
เอาละต้องรอรุ้นกันต่อไปนะครับเรื่องของการฟ้องร้องครั้งนี้เพราะว่าฟ้องนะฟ้องแน่แต่ตอนนี้ยังไม่มีหมายศาลไปนะครับต้องรอรุ้นกันต่อไปนะฮะ
ฮะ อืมนะฮะ รอแป๊บหนึ่งไม่เกินสิบวันสิบห้าวันเดี๋ยวก็ออกค่ะนะคะเคยเคยได้หมายศาลไหมคะ
อืมสรุปแล้วก็ ไม่เคยเลยคุณแม่แล้ว
เคยนี่ไม่จ่ายตังค่าโทรศัพท์ไม่ทันเขาก็เอาหมายศาลมาติดที่หน้าห้องไม่ใช่เหรอ
ค่าโทรศัพท์ไหนกัน
เอาที่เธอไปซื้อโทรศัพท์แล้วผ่อนนะ ฮะ
<laughs> ไม่มียังผ่อนตามกำหนดเป๊ะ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 
เออ อ่ะแล้ววันนั้นเห็นบอกว่าเนี่ยเออเนี่ยช่องจะปิดแล้วเนี่ยหนูปวดหัวมากเลยแม่เต๋าจะร้องไห้
ทุกเดือน ไม่ใช่มันก็ยังมีผ่าน
จะกลับบ้านจะกลับสุพรรณแล้วไปกลับไปเลี้ยงควาย
เออ เออไม่มีไม่ที่บ้านไม่มีแล้วที่ที่บ้านขายเทหมดไปแล
เออไม่มีแล้วนะคะ ขายค้วายขายควายส่งควายเรียนเอ้ยไม่ใช่ใส่เออค่ะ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 อ่ะขอโทษค่ะ
วขายเออ ส่งลูกเออส่งลูกเรียนเอ อ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปพักสักครู่กับคุณแม่
เอาพักอีกแล้วเหรอ
ครับ
อ่ะพักสักครู่หนึ่งก่อนครับชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ